สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูเหมียวอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเหมียวมีท่าออกกำลังกายโยคะง่ายๆมาฝากเด็กๆ ก่อนเราจะไปทำท่าโยคะนะคะ เด็กๆครูเหมียวมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆเหมือนเช่นเคยเลยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆไปดูนิทานเลยนะคะ
หนูจีนกับหนูจา ตอน ซานตาคลอส มีเด็กชายอยู่คนหนึ่ง เกิดในหมู่บ้านไมล่า ซึ่งในสมัยก่อนโน้นตั้งอยู่ระหว่างเกาะโรสกับเกาะไซปรัส ใกล้กับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เด็กชายคนนี้มีชื่อว่า นิโคลัส ชีวิตของเขาเกิดมาอยู่บนกองเงินกองทองเพราะพ่อแม่เขาอยู่ในขั้นคหบดี แต่ทว่าในความโชคดีก็ย่อมมีความโชคร้าย เพราะเมื่อนิโคลัสได้โตขึ้นอีกหน่อย พ่อแม่ของเขาก็ถึงแก่กรรม ทรัพย์สินทั้งหมดจึงตกเป็นของนิโคลัสแต่เพียงผู้เดียว เรื่องที่น่าแปลกก็คือ นิโคลัสเป็นผู้มีจิตใจโอบอ้อมอารีต่อคนยากจน เขาชอบแจกสมบัติของตัวเองเพื่อช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีครอบครัวของชายชราคนจนครอบครัวหนึ่งกำลังมีปัญหาด้วยว่าบุตรสาวทั้งสามของตนต้องการแต่งงาน แต่ไม่มีเงินจัดพิธีให้สมเกียรติ ครอบครัวนี้จึงตกอยู่ในความทุกข์อย่างหนัก เมื่อนิโคลัสทราบข่าวจึงนำทองคำใส่ถุงสองถุง แอบย่องเข้าไปวางไว้ในบ้านของชายชราที่ยากจนยามค่ำคืนที่ดึกสงัด ทำให้สองสาวได้จัดพิธีแต่งงานอย่างใหญ่โตสมความปรารถนา ต่อมาเมื่อถึงเวลาของบุตรสาวคนสุดท้อง นิโคลัสก็นำถุงทองแอบมาหย่อนลงทางปล่องไฟในยามค่ำคืน สาเหตุที่ต้องใช้ปล่องไฟ เพราะคืนนั้นหน้าต่างปิดสนิทหมดทุกด้าน จากพฤติกรรมของนิโคลัสเป็นต้นเหตุให้พ่อแม่เด็กๆในสมัยต่อมาแอบนำของขวัญไปวางไว้ที่เตียงนอนของลูกๆในตอนกลางคืน แล้วบอกว่าซานตาคลอสนำของขวัญมามอบให้ กลายเป็นพฤติกรรมเลียนแบบที่ยกย่องซานตาคลอสให้ฝังอยู่ในจิตสำนึกของเด็กๆสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน เอาล่ะ นี่ก็คือตำนานความเป็นมาของกำเนิดซานตาคลอสบิดาแห่งวันคริสต์มาสละ ตกลงซานตาคลอสชื่อจริงคือนิโคลัสเหรอครับพ่อ เคถามพ่อ หลังจากที่ฟังพ่อเล่าประวัติของซานตาคลอสให้เด็กๆทุกคนฟัง ใช่แล้ว ชื่อเต็มๆของซานตาคลอสก็คือเซนต์นิโคลัส พ่อตอบคำถามอย่างอารมณ์ดี แล้วคุณเซนต์นิโคลัสเขาอ้วนลงพุง ผมขาวเหมือนในรูปที่พวกเราเห็นจริงๆเหรอคะคุณลุง หนูจีนตั้งคำถามบ้าง ภาพของซันตาคลอสที่เราเห็นในปัจจุบันนี้เกิดมาจากจินตนาการของนายโทมัสเนสที่เป็นนักวาดรูปการ์ตูนชาวอเมริกันไม่ใช่รูปจริงๆของเซนต์นิโคลัสหรอก พ่อของเคพูดตอบหนูจีน เอาล่ะทุกคนมากินขนมกันแล้วเข้า หนูจาตะโกนเรียกเพื่อนๆให้มากินขนมและอาหารที่แม่ของเคและหนูจาได้ช่วยกันจัดใส่จานวางเรียงไว้ ป่านและก้าวรีบวิ่งไปช่วยยกจานและถาดขนมถาดอาหารมาวางตั้งไว้ที่ตั่ง โอ้ วันนี้มีขนมเค้กด้วย ก้าวพูดด้วยความอยากกินเพราะก้าวเองยังไม่เคยมีโอกาสได้ริมรสชาติของขนมเค้กมาก่อนเลยสักครั้ง แม่ของเคนำถุงของเล่นที่ซื้อมายื่นให้เค เพื่อให้เคนำไปแจกแก่เพื่อนๆทุกๆคน วันนี้เด็กทุกคนมีความสุขมากเพราะทุกคนมีทั้งขนมอาหารและของเล่นใหม่ ยิ่งสำหรับก้าวแล้ววันนี้มันเป็นวันที่แสนพิเศษจริงๆ ในใจของก้าวนั้นนึกแต่ขอบคุณเค และขอบคุณพ่อกับแม่ของเคในใจที่ทำให้ก้าวได้มีโอกาสได้กินขนมเค้กเป็นครั้งแรกและได้มีของเล่นใหม่ๆได้เล่นแบบเด็กๆคนอื่นบ้าง ขอบคุณนะครับซานตาคลอสของผม
ค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วออกกำลังกายท่าโยคะคลายกล้ามเนื้อกับครูเหมียวเลยนะคะ เด็กๆคะวันนี้ครูเหมียวจะเอาท่า cat cow มาฝากเด็กๆนะคะ เด็กๆคะ วิธีการให้เด็กๆนะคะ นั่งชันเข่ากางขาเล็กน้อยวางมือลงไป ประสานกันสองข้างแบบนี้นะคะ เป็นท่า cat เด็กๆขาโก่งตัวสูงๆก้มสายตานะคะ มองที่สะดือถ้าเด็กๆพร้อมแล้วทำพร้อมครูเหมียวเลยนะคะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ เด็กๆโก่งให้ถึงที่สุดเลย หายใจออกช้าๆเด็กๆต่อท่าเข้าท่าพี่วัวนะคะ เด็กๆเงยหน้าขึ้นแบบนี้นะคะ แอนหลังให้ที่สุดเลย หายใจเข้าค่ะเด็กๆ แล้วก็เด็กๆนั่งลงยืด คลายกล้ามเนื้อนะคะ หายใจเข้ายาวๆหายใจออก แล้วเด็กๆก็ลุกขึ้น หายใจเข้าค่ะเด็กๆค่ะ หายใจออกค่ะท่าต่อไปนะคะเด็กๆครูเหมียวจะพาเด็กๆนะคะ มายืดกล้ามเนื้อหลังเหมือนกันเด็กๆคะเด็กๆนั่งตัวตรงแบบนี้แล้วขัดสมาธินะคะเด็กๆทำตามครูเหมียวเลยนะคะ เด็กๆที่สำคัญในการออกกำลังกายเด็กๆต้องยืดตัวตรงหายใจเข้า หายใจออกให้รู้สึกผ่อนคลายนะคะเริ่มจากข้างขวานะคะครูเหมียวจะใช้มือแตะด้านหลังที่สะบัก มือซ้ายดึงที่ศอกนะคะเด็กๆเด็กๆดึงแล้วเด็กๆเอียงตัว หายใจเข้า หายใจออกเด็กๆดึงตัวกลับนะคะ อีกรอบนะคะเด็กๆทำเหมือนเดิมเลย จับที่ศอกหายใจเข้าเอียงตัว หายใจออกช้าๆทำแบบนี้ อีกครั้งนะคะเด็กๆจับที่ศอก หายใจเข้าเอียงลำตัว หายใจออก เด็กๆหายใจเข้าผ่อนคลาย สลับข้างนะคะเด็กๆเอื้อมมือมาด้านนี้ จับที่ศอก หายใจเข้าเอียงตัวค่ะเด็กๆหายใจออก ทำซ้ำนะคะ หายใจเข้าเอียงตัว หายใจออก อีกรอบนะคะเด็กๆหายใจเข้า หายใจออก เด็กกางแขนลง ผ่อนคลายเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ท่าต่อไปนะคะเด็กๆเราจะบริหารกล้ามเนื้อมือกับแขนกันครูเหมียวจะพาเด็กๆหันข้างนะคะเด็กๆเพื่อให้เด็กๆเห็นชัดขึ้น เด็กๆคะเราจะเริ่มด้านซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้นะคะแต่ครูเหมียวจะเริ่มด้านซ้ายก่อนเด็กๆคะกางมือแบบนี้เก็บนิ้วโป้งลงไป ใช้มืออีกข้างนะคะเด็กๆจับแล้วดึงหายใจเข้า หายใจออก เก่งมากค่ะ แต่กลับด้านนะคะด้านล่างอีกเก็บนิ้วโป้งลงไปใช้มือดึงกล้ามเนื้อแบบนี้หายใจเข้า ลึกๆนะคะเด็กๆหายใจออกเด็กๆไม่ต้องรีบนะคะ แล้วก็ชูมือตั้งเหมือนเดิมเด็กๆคะเก็บนิ้วนางเก็บลงมาทีละนิ้วกดที่นิ้วโป้งนะคะเด็กๆกดแบบนี้แล้วใช้มือขวากำ ก็ดึงมือลงเข้ามาแบบนี้นะคะเด็กๆเด็กๆไม่ต้องดึงมือแรงๆนะ ค่อยๆนะคะเด็กๆหายใจเข้า หายใจออกแบบนี้นะคะ เด็กคะสลับข้างนะคะ เก็บนิ้วโป้งลงไปเด็กๆเอื้อมมือดึงมือไปข้างหลังแบบนี้หายใจเข้า หายใจออกช้าๆเลยนะคะเด็กๆนี่เราก็สลับยื่น จับแบบนี้แล้วเด็กๆดึง หายใจเข้าอย่าลืมเก็บนิ้วโป้งด้วยนะคะ หายใจออกเด็กๆพอทำให้ตึงนะไม่ต้องดึงแรงนะคะ จากนั้นตั้งมือเก็บนิ้วลงค่ะเด็กๆทีละนิ้วกดนิ้วโป้งไว้ ทำแบบนี้นะคะ ลงและใช้มือจับ กดลงมา หายใจเข้า หายใจออกท่านี้นะจะให้เด็กๆรู้สึกผ่อนคลายกล้ามเนื้อมือนะ แล้วเด็กๆคะก็สะบัดมือแบบนี้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆออกกำลังกายแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆเด็กๆจะรู้สึกสบายและรู้สึกผ่อนคลายด้วยนะคะเด็กๆเด็กๆคะก่อนจากกันวันนี้นะคะครูเหมียวอยากให้เด็กๆนะคะมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะใกล้เทศกาลสำคัญแล้วนะคะเด็กๆ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ